สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารไก่นะครับ อาหารไก่ช่วงหน้าฝนนะครับเราจะให้อะไรบ้างนะครับมาชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบผงชูรสนะครับ เราจะนำมาสับก่อนนะครับ เราหรือว่า มีเครื่องปั่นนะครับ มีเครื่องบดนะครับเรามีเครื่องบดนะครับ เราจะบดให้ไก่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาผสมอย่างอื่นนะครับเครื่องบดเรามีนะครับนี่ครับ เราจะบดทั้ง กิ่งเลยนะครับนี่ครับกิ่งอ่อนๆนะครับ นี่ครับเราบดมาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นผงแบบนี้นะครับ นะครับ ใบชูรสโปรตีนสูงนะครับอันนี้จะเป็น ปลายข้าวนะครับนี่ครับ จะเป็นปลายข้าว เราใส่อย่างละเล็กละหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวอาหารนะครับ นี่ครับ จะเป็นหัวอาหาร นะครับ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวอาหารนะครับโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีข้าวเปลือกนะครับนี่ครับข้าวเปลือก ข้าวเปลือกแล้วก็ลำนะครับนี่ครับ นี่ครับข้าวเปลือกแล้วก็ลำ นะครับลำเราจะผสมน้ำเลยนะครับ ผสมน้ำพอมันหมาดนะครับไม่ต้องผสมน้ำจนเปียกเกินไปนะครับ นี่ครับ เป็นลำรวมนะครับ ไก่กินดีด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ พีมิกครับนี่ครับ สารผสมล่วงหน้าครับพีมิกนะครับนี่ครับ นะ จะมีวิธีนี่ครับจะมีวิธี การผสมอยู่นะครับ หนึ่งกิโลต่อ หนึ่งกิโลกรัมต่อ อาหาร หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับนี่ครับซองนี้แบบว่าซองนี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยกรัม ซองนี้ครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลแล้วก็ลดตามสัดส่วนนะครับ เราจะผสม วันนี้จะผสมประมาณ ยี่สิบกิโลครับเราก็ลดตามสัดส่วนนะครับ นะครับ ใช้ จะ เราจะกะเอานะครับ ตอนอาหารยังแห้งอยู่นะครับ ไม่ใช่ตอนอาหารเปียกนะครับ แล้วกะเอานะครับ เนี่ยเราก็เทรวมนะครับ มีรำมี ข้าวเปลือกนะครับ ใบผงชูรสนะครับ แล้วก็ ใบข้าวนะครับนี่ครับ เทรวมนะครับ เราจะสีข้าวเองนะครับนี่ครับเราจะ สีข้าวเองครับ ชาวบ้านก็จะเอาข้าวมาสีนะครับ แล้วก็เอารำนะครับ รำกับปลายข้าวนะครับ มาเป็นอาหารไก่นะครับ เราจะรำเราจะไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ปลายข้าวเราก็จะไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ครับเราจะ ใส่สารพรีมิกลงไปนะครับ ครับ เราก็ใส่ตามสัดส่วนสัดส่วนนะครับ อาหารเราประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับนี่ครับ เราก็ใส่ ตามสัดส่วนนะครับ ถ้าหนึ่งกิโลจะใช้ได้หลายวันนะครับ นะครับ แล้วก็เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เราลืมอีกอย่างหนึ่งครับ เปลือกไข่นะครับ เสริมแคลเซียมนะครับนี่ครับ เปลือกไข่ เปลือกไข่ต้องเอาไป เปลือกไข่ต้องเอาไปตากแห้งก่อนนะครับ เอาไปนำไปตากแดดฆ่าเชื้อก่อนนะครับนี่ครับ แล้วก็เปลือกไข่จะได้กรอบนะครับ แล้วก็เอามาทำให้ละเอียดนะครับนี่ครับ เราผสม เข้ากันเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ พร้อมเราเราไม่ต้องผสมเปียกจนเกินไปนะครับ เอาพอมันหมาดพอนะครับ เราพร้อมไปให้อาหารไก่แล้วนะครับ คลิปหน้าเราจะ มาดูนะครับว่า ไก่จะกินดีไหมนะครับ อาหารที่เราผสมไว้นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ